ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผม ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ เช้านี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ของกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ข้อมูลการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ ก็เป็นข้อมูลมาจาก windy ดอท คอม เป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือประจำวันที่ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับลักษณะอากาศของทางภาคเหนือ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันไปพร้อมๆกันได้เลยครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือโดยภาพรวม ก็คาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้ ทั้งนี้มีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามากเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือนั้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้แยกการรายงานสภาพอากาศ แบบทั่วไปออกเป็นภาคเหนือตอนบน และก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคเหนือตอนบนก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านลำพูนลำปางและจังหวัดแพร่นะครับผม สำหรับทางภาคเหนือตอนบนวันนี้คือวันที่ ห้า พฤษภาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุด คาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีลม ตะวันตก เฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อน ลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือตอนล่างกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนล่างนั้น ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัด ทางภาค เหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องทั้ง สิบห้า จังหวัด โดยเป็นข้อมูลจากทาง ศูนย์อุตุนิยมวิทยา กันนะครับผมเป็นรายจังหวัดกันครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันจันทร์ ที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดย พบว่าภาค โดยพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปายเมืองแม่ฮ่องสอน และก็แม่เสลียงแล้วก็อำเภอสบเมยนะครับผมส่วนขุนยวมและแม่ลาน้อยนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้ อุณหภูมิสูงสุด คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงราย จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม เชียงรายวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ โดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเชียงแสนแม่สาย แม่จัน แม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงราย แม่สวย เวียงป่าเป้านะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม เชียงใหม่วันนี้ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ของจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่อำเภอแม่อายฝางชัยปราการเวียงแหงเชียงดาว กัญญาณีวัฒนาแม่แจ่ม ฮอดดอยเต่าและอำเภออมก๋อยนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูน จันทร์ที่ห้าพฤษภาคม สำหรับลำพูนวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยของลำพูนวันนี้ได้แก่ บ้านโฮ่งทุ่งหัวช้างอำเภอลี้นะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปาง จันทร์ที่ห้าพฤษภาคม ลำปางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอวังเหนืออำเภองาวแม่ทะเสริมงามสบปราบอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่ จันทร์ที่ห้าพฤษภาคม จังหวัดแพร่วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอสอง อำเภอสูงเม่นเด่นชัยและอำเภอวังชิ้นนะครับผมส่วนอำเภอ ลองอำเภอ หนองม่วงไข่ลองกวางและอำเภอเมืองแพร่นั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านจันทร์ที่ห้าพฤษภาคม สำหรับเมืองน่านวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียงกลางทุ่งช้างสองแคว ท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือและ อำเภอสันติสุขอำเภอเมืองน่านอำเภอบ้านหลวงนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนวันนี้ของจังหวัดน่าน ได้แก่อำเภอภูเพียงแม่จริม เวียงสานาน้อยนาหมื่นนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดต่ำสุดอยู่ในช่วงยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยา จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สำหรับ จังหวัดพะเยาวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอภูซางเชียงคำปงเชียงม่วน ส่วนอำเภอ ที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่อำเภอจุนภูก้ามยาวดอกคำใต้แม่ใจ อำเภอเมืองพะเยานะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตาก สำหรับจังหวัดตากวันนี้ก็ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่อำเภอพบพระและอำเภออุ้มผาง ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยเช่นอำเภอท่าสองยางสามเงา แม่ละมาดบ้านตากเมืองตากวังเจ้า อำเภอแม่สอดนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบแปด ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมเพชรบูรณ์วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลาง ได้แก่อำเภอหล่มเก่าหล่มสักน้ำหนาวเขาค้อส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่วังโป่งอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรีและอำเภอศรีเทพอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบหก อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับพ่อแม่พี่น้อง จันทร์ที่ห้าพฤษภาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางได้แก่คลองลาน บึงปางศิลาทองส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่พานกระต่ายคลองลานโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชร สายงาม สายทองวัฒนาบึงสามัคคีคลองขลุงชานุวรลักษ์บุรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง กำแพงเพชรวันนี้ ก็ คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับผม ตั้งแต่ เล็กน้อยจนถึงปานกลางปานกลางมีสองอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่สามสิบเจ็ด สูงสุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตร จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม เมืองสาละวันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรวันนี้ทุกอำเภอ คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องได้แก่วชิรบารมี สามงามเมืองพิจิตรสากเหล็กวังไซพูนโพประทับช้างบึงนารางตะพานหินทับคอโพทะเลบางบุญนาคดงเจริญเป็นต้นนะครับผม อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดอุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม เมืองลังสาดหวานวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งทุกอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้แก่บ้านโคกฟากท่า ท่าปลาน้ำปาด ลับแล อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ทองแสนขันอำเภอตรอนอำเภอพิชัยเป็นต้นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่สามสิบเจ็ดต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัย จันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัยศรีนคร สวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงบ้านด่านลานหอย อำเภอเมืองสุโขทัยกงไกรลาดคีรีมาศเป็นต้นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดสามสิบหกองศาเซลเซียสต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบของพื้นที่ สำหรับจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่มีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางมีสองอำเภอได้แก่วังทองกับเนินมะปรางส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่นครไทยชาติการ วัดโบสถ์พรหมพิราม บางละกำอำเภอเมืองพิษณุโลกและอำเภอบางกระทุ่มนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยอาศัยข้อมูลจากทาง windy ดอท คอม นะครับผม โดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับผม ที่ได้รับอิทธิพลจากฝน กลุ่มเมฆฝนจากทางภาคกลาง พัดขึ้นมานะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ออกสู่สปป.ลาวครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลา ช่วงเช้า ตั้งแต่ประมาณ แปดนาฬิกาหรือ เก้าโมงเช้า ช่วงนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทาง จังหวัดทางจังหวัดทาง ทางตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องของทางภาคเหนือได้แก่ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่บางส่วนนะครับผมก็เป็นกลุ่มเมฆเล็กๆน้อยๆครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าวันนี้ทางภาคเหนือตอนบนจะมีลักษณะคล้ายๆกับลมกระโชกแรงเสียเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีบางส่วนบาง โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ สิบห้านาฬิกานั้นค่อนข้างที่จะ เป็น อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือตอนบน โดยพบว่าในช่วงเวลาช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นั้นภาคเหนือก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ยังค่อนข้างเบาบางนะครับผม เมื่อเทียบกับ สองสาม วันที่ผ่านมา โดยในเวลายี่สิบโดยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างเล็กน้อยอยู่แถวทางอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตากนะครับผม ทางอุ้มผางแม่สอด แล้วก็ทาง จังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์บริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยโดยทิศทางลมก็พัดทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกดังนั้นกลุ่มเมฆฝน ตั้งตั้งแต่ช่วงเวลา สิบโมงเช้า ก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับผมไปทางทิศตะวันออกไปทาง จังหวัดทางทิศตะวันออกแถวอุตรดิตถ์พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย จังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ออกสู่สปป.ลาว โดยกลุ่มเมฆฝนที่คาดการณ์ว่าจะเป็นจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง ในวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา สิบห้า สิบหกนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา โดยมีกลุ่มเมฆฝน ทางภาคเหนือตอนบนก็จะมีอยู่แถวทางตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เลื่อนลงมาทางภาคเหนือตอนล่างก็แถวอมก๋อย แถวแม่สอดจังหวัดตากอุ้มผาง หล่มสักเพชรบูรณ์ พิษณุโลกแถวชาติการบริเวณนี้แล้วก็อุตรดิตถ์ จังหวัดน่านแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบสี่ สิบห้านาฬิกาครับผม หลังจากนั้นในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณเดียวกันแต่ก็ค่อนข้างเล็กน้อย แต่คาดการณ์ว่าจะหนาแน่นอยู่แถวทั้งอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มฝางจังหวัดตากนะครับผม อยู่แถวบริเวณอุ้มผางจังหวัดตากในเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาและก็ทางลมสัก ลมสักวิเชียรบุรี ลงมาจนถึงศรีเทพของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นาฬิกานะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ ก็จะผ่านทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ขึ้นไปทางลำปางจังหวัดน่านและออกสู่สปป.ลาวในเวลาต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอมาพอมาดูโมเดลฝนในช่วงเย็นหรือในช่วงหัวค่ำของวันที่ห้า ก็พบว่ากลุ่มภาคเหนือนั้นค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางมากแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมมีแต่ลมค่อนข้างที่จะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับทางภาคเหนือตอนบน ส่วนในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นาฬิกา ภาคเหนือตอนล่างก็จะมีกลุ่มเมฆฝน กระจายตัวอยู่แถวทางจังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร บริเวณนี้นะครับผมแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเบาบาง แต่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเป็นหย่อม ที่ค่อนข้างที่จะดูเหมือนปานกลางนั้นอยู่แถวทางอุตรดิตถ์ อยู่แถวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับผมในเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับ ภาคเหนือในช่วงดึกคือตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมและกลุ่มเมฆฝน ก็ จะน้อยหรือท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งในช่วงค่ำคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ หนึ่งนาฬิกาของวันที่หก เป็นต้นมานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนโดยกลุ่มเมฆฝนนั้น ทางภาคเหนือ ในวันที่หกจะเริ่มในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมสำหรับทางภาคเหนือโดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับสำหรับวันที่หกนี้ก็คล้ายๆกับวันที่ห้า คือกลุ่มเมฆฝนจะเกาะกลุ่มกันอยู่ตามแนวทางจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างจะเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงวันที่หกนั้นจะค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสามนาฬิกาอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างจะเป็นส่วนใหญ่ แถวแถวจังหวัดตากอุ้มผางแม่สอด แถวจังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตร เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์บริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาอาจจะมีฝนฟ้าคะนองหรือลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคเหนือตอนล่างทั้งสองวันนะครับผมคือวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้ในช่วงวันที่หก ในเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับผม โดยภาพรวมของทางภาคเหนือก็พอสรุปได้ว่า ในวันที่ห้าวันที่หกนั้นภาคเหนือส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนหรือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางจังหวัดตาก กำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัยและจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมอยู่ในบริเวณนี้เนื่องจากว่า ฝนนั้นได้เลื่อนตัวต่ำลงมานะครับผม ส่วนใหญ่ฝนตกชุกก็จะอยู่ฝนฟ้าคะนองก็จะอยู่ทางภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและภาคใต้ครับช่วงนี้ สำหรับทางภาคเหนือในวันที่ห้าที่หกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกับ ลมกระโชกแรงเป็นบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมแล้วก็ทางภาคเหนือตอนบนก็ค่อนข้างที่จะมีอากาศร้อนด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถวทางจังหวัดลำพูนเชียงใหม่ลำปางในช่วงวันที่ห้าที่หกนี้นะครับผม เนื่องจากว่า ทางภาคเหนือตอนบนนั้นไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนดังนั้น ในช่วงตอนกลางวันหรือตั้งแต่ ช่วงเก้าโมงเช้าจนถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ความรุนแรงของแสง ยู วี หรือแสงอุลตราไวโอเลตก็จะค่อนข้างหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างเข้มข้นครับผม ก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่ทำงานกลางแจ้งนั้นก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังหรือเตรียมตัวในการป้องกัน แสง อุลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี ไว้ด้วยก็ดีนะครับผมเพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีความเข้มข้น ค่อนข้างมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นอันตรายต่อผิวหนังหรือเป็นอันตรายต่อสายตานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะวันที่มีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม ช่วงที่เข้มข้นมากก็อยู่ในช่วงเวลา สิบสอง จนถึงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเป็นอันตรายต่อผิวหนัง นะครับผม สำหรับการ พยากรณ์อากาศ ในช่วงเช้าของภาคเหนือ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่ ในช่วงเวลา ประมาณ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ของวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขแล้วก็ ขอให้ช่วยๆแชร์กันไปเยอะๆและก็ถ้ามีความเห็น ถ้ามีความคิดเห็นประการใด ก็ขอให้คอมเมนต์เข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการกระจาย สภาพอากาศและกระจาย สภาพสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะช่วงนี้อาจจะมีหมอกควันเพิ่มมากขึ้นสำหรับทางภาคเหนือนะครับผมแต่ก็มีลมกระโชกแรงบางส่วนก็คาดการณ์ว่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นช่วงฤดูเริ่มต้นการทำนาปี ของทางภาคเหนือ แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม